สวัสดีท่านผู้ชม มาดูรถอัดฟางเสี่ยโจ้หน่อยครับผม สวัสดีครับเสี่ย
ดีครับดีครับ
จะไปลงงานที่ไหน
นี่ลงตัวนี้เอง
ลงยัง
แต่ซ่อมปั๊ม
ซ่อมปั๊ม
3 วันเลยซ่อมปั๊ม
อ๋อ
ที่คอมันรั่ว
<laughs> ซีลคอรั่วนะ
ครับ เนี่ยซ่อมปั๊มตัวเดิน ซ่อมเองเลยซื้ออะไรมาเปลี่ยน
เห็นว่าไปแอบอัดมาก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
อัดตรงนี้หมดไปแล้ว
ได้หลายก้อนแล้วนี่
ครับ
กี่ก้อนแล้ว
ปั๊ม มันช้า
อ๋อ
มันช้าแล้วมันซึมตรงคอเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยถอดมาเปลี่ยนซีลเป็นอะไรมันใหม่
โอ้
แล้วก็ขยายยอยตัวนี้มันไม่มียอยใช่ไหม
ครับขยาย
ถ้ามันบิดปุ๊บ มันจะบิดมันจะเวียง ก็เลย
มาทำให้
ใส่ยอย ก็เลยใส่ยอยใหม่ กลัวมันไม่จบฤดูกาลหน้า
ก็เป็นเรื่องดี ครับ
ก็เลยใส่ยอย ให้มันเล่นตัวได้
ครับ
อันนี้ยกมา4 รอบแล้ว3 วัน
<laughs> เป็นเรื่องดีนะ คนที่จะซื้อต่อไปก็ได้ใช้ของดี ก็เสียได้ทดลอง
อีกอย่างเราจะได้รู้เรื่องนี้
ใช่ ก็ได้ลองระบบด้วย แล้วคนเอาไปก็ มันจะได้จบนะครับ
ที่ไหนได้เราเสียให้เราหลีกไปกิโล2 กิโลแล้ว
เสียอะไรกันเราแล้วนะลิง <laughs>
<laughs> กิโลแล้ว โทษถ่ายแล้วก็ ยกออกยกเข้ายกออกยกเข้ายกออกเดี๋ยวก็ไปอัดตัวนี้แหละครับจะเทส
นี่ครับ ไปตอนไหน
ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวไปลองดูตอนอัดกัน
ไปลองอัดดูครับผมเอาเดี๋ยวคลิปนี้ก่อนที่จะไปลองดูเรามา
ครับ
พูดคุยซึ่งสเปคกันหน่อย นะครับเสี่ยโจ้ยัง ใครสนใจ รับไหม
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เหรอถ้าตอนนี้เราเนี่ยมันลงงานได้แล้วโอ้งานเยอะนะแต่ถ้าปล่อยก็ประมาณ65
650,000
ครับ
650,000ต่อรองได้ไหม
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยนะ
ครับเพราะทำแก้มาหมดแล้ว
เอาเสี่ยโจ้ มาคุยเรื่องสเปคกันหน่อยตัวนี้เครื่องอะไร
เครื่องของ Isuzu
6 HE
6 HE
195 มีเทอร์โบไหม
195ครับ เทอร์โบไม่มีครับ
เทอร์โบไม่มีนะ
ก็ อัดฟางเขาบอกว่าแค่นี้ก็เอาอยู่
อ๋อเอาอยู่นะเอาอยู่
ครับแต่ถ้ามีทุนก็จะ
อั
ใส่ได้
พโบได้อัพโบได้อ๋อเอาเครื่อง195 ปั๊มของ
ให้มันเสียงมันหวานหน่อย ครับ ไลกิน 22ครับ
ไดกิน22นะครับใช้ปั๊ม2ตัวแค่นี้ใช่ไหม
ครับปั๊ม2ตัวก็
แล้วปั๊มยกคอ
ยก ใช่ยกคอเป็นตัวเล็ก
เป็นปั๊มตัวเล็กตัวหนึ่งเนาะ
เป็นตัวเล็ก
เป็นปั๊มตัวเล็กนะครับ
ตัวหนึ่ง ปั๊มยกคอ
แล้วตัวนี้ฉุด ปั๊มมาก็สายพานกี่เส้น
5ครับ 5ครับ
ห้าเส้นเนาะ โอ้ฟันเฟืองด้วยแบบนี้ดีของดีครับผม
แล้วก็ดึงเพลายาวไปเข้าตู้
อ๋อขึ้นตู้เป็นชุดเพลา
ชุดเพลาใช้ลูกเตะครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมเพลานี่ไหมอ๋อเป็นลูกเตะนะครับผม
ครับเพลาใช้ลูกเตะ ครับ
สับเพลานะครับ
แล้วก็พ่วงจากตัวเพลาตู้ก็มาหาคอ
อ๋อจากเพลาตู้พ่วงมาหาคอ
ครับ
อ๋อ อ่ะ
ทดโมเล่เอา
อ๋อทดโมเล่ใช้อะไรนะเฟืองท้าย
ใช้เฟืองท้าย
ทดเอา
ครับ
ลงตัวนะ
ครับ
ลงตัวแล้วนะผมก็บอกยกคอให้มาไฮดรอลิกหนึ่งตัวโอ้ไฮดรอลิกกระบอกใหญ่เนาะ นี่ ใช้ ตู้อัดของ
อินเตอร์
อิ
140ครับ
นเตอร์140นะครับผมนี่ แล้วก็
เกลียวเกลียว
เกลียวเป็นของเกลียวเนาะถ้าพวกอินเตอร์นะครับเป็นบล็อกใหญ่เนาะพี่
ครับบอกใหญ่ครับ
บล็อกใหญ่นะครับผมปากเกี่ยวฟาง ฟักฟางขึ้นตู้กี่เมตรครับหน่อยกว้าง
ตัวเนี้ยไอเมตร 10
เมตร 10
ครับกว้างเมตร 10คือว่าเอาตามหน้าที่เขาย่นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
อ๋อ หน้าเดิมที่เขาย่นแล้วอ๋อ
ปากเดิมเขาย่นมา มันก็เลยเอาตามปากเดิม
เอาตามปากเดิมเนาะ
ครับ
นี่ตู้อัดของอินเตอร์นะนี่เป็นชุดเพลานะครับ
เลยติ๊กเลย
ชุดเพลา นี่แล้วก็ ช่วงล่างเป็น
ช่วงล่างเป็นของไอ้แท็กเตอร์ผ่า
ก้อนแท็กเตอร์พา
ครับ ก้อนแท็กเตอร์ป่า
อ๋อแท็กเตอร์พากี่ข้อ
แท็กเตอร์ผ่า ข้างล่าง
สี่
8
ฮะ roller เหรอ
ตัว
roller 8เหรอ
roller 8ข้างล่าง8บน 2
อ๋อ roller ทั้งหมด8ตัวใช่ไหม
ครับ ครับ
รวมบนยัง
ตัวบน10ครับ
รวมบนก็เป็น 10กี่ข้อครับเนี่ย
ครับ น่าจะ40กว่าครับ
42บ่
ครับประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นนะครับผม
ครับได้มันรถไซส์กลางๆครับ
ล้อนำนี่เบอร์16
ครับ
เบอร์16นะเอา
ก็ตัว ปั๊มก็ตัวมอเตอร์เป็นของคายาบ้าครับ
มอเตอร์ของยาบ้าเลยนะอ๋อ นี่
มอเตอร์เป็นคายาบ้าครับ
ครับอันนี้โอ้นี่ของคายาบ้าเลย ถาดวางฟางให้มากี่จุดนี่
2ครับ
2ฝั่งด้านหลังใช่ไหม
3ถ้าอะไรจริงก็3ด้านหลังด้านข้างแล้วก็ด้านบน
ฮะ 3 ด้านบน
ครับ
ก็สามารถวางได้ด้วย
วางได้เพราะเราวางเราปูแผ่นเลสแล้ว
อ๋อ ครับปูแผ่นเลสเรียบร้อยแล้วนะครับผม
วางได้ อันนี้ก็เปิดปล่อยลงนา ทิ้งข้างนอก
ปล่อยหน้านี่เปิดช่องนี้เลย
เปิดช่องปล่อยลงนา
เจ๋วจังเลย <laughs> ส่วนด้านบน control การควบคุมก็เหมือนรถเกี่ยวข้าวเนาะ
ครับเหมือนรถเกี่ยวข้าวทั่วไปครับ
อ๋อเอา
มีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ตัวยกคอ แล้วก็ขึ้นตู้กับขึ้นคอ
ขึ้นตู้ขึ้นคอ
ครับ
นะครับ เอาติโจตั้งไว้650,000นะพร้อมใช้
ใครสนใจก็
สนใจก็มาดูนะครับผมนี่ใกล้ถึงฤดูกาลแล้วรีบตัดสินใจนะครับ
จัดมาเลย อันนี้เขาให้จะให้ไปเกี่ยวไปให้อัดอยู่ตรงบ้าน ระโยงอ่ะ
บางระยงอ๋อ
โยงใหญ่อ่ะบอกเยอะ
เยอะ
ฟางเยอะๆไม่
เยอะช่วงเนี้ย
เนี่ยเขามาหาหลายเจ้าแล้วบอกให้ผมไปอัดนู่นผมก็เลย ทำรถให้มัน
โอเค
โอเคก่อนอะ ให้มันเอาชิ้นใหญ่ๆให้มันโอเคก่อน
อ๋อครับ
แล้วก็จะได้ไปทีเดียวไปนู่นน่าจะหลายวันอ่ะเพราะมันเยอะเขาบอกเยอะ
ได้ครับผม ครับครับ
เป็น100-200 ไร่นะมั้ง
นาไหนนาไหนนานี่ลอง
ลอง
นาไหน
เนี่ยที่ผ่านมาต้นโพเนี่ยครับอยู่ข้าง
อ๋อไปจะไปยัง
สุดเนี่ย จะไปนี่ครับเดี๋ยวไปดูตอนลงนากัน
ไป เดี๋ยวไปดูตอนทำงานของเขานะครับผมว่าจะสุดจัดขนาดไหน
เป็นยังไง โอเค
ครับผมไป เอาเดี๋ยวเราจะตามมาดูครับผม รถอัดฟางของเสี่ยโจ้บุรีรัมย์ เครื่องยนต์อีซูซุครับผม 6HE 195 แรงม้าครับผม มาถึงแปลงนาแล้วครับ จะทำการทดลอง อัดเป็นครั้งแรกครับผม หลังจากเช็คระบบ ปั๊มตัวเดิน เช็คมาใหม่ครับ เสี่ยโจ้ต่อขึ้นมาเองครับผม 650,000 ครับใครอยากได้ โทรมาเลยครับผม เสี่ยโจ้เริ่มแล้วครับ ขึ้นตู้แล้วครับ หยอดน้ำมันโซ่หน่อย แหมแจ๋วเลยครับผม ฝีมือคนบุรีรัมย์ โอ้เข้าดีครับ ฟางไม่ย้อนเลย โอ้คล่องครับผม โอ้ไวไวไว เอาฟางก้อนแรกออกแล้วครับ โอ้สวยสวย สวย โอ้ก้อนนี้ยาวมากครับ <laughs> โอ้ ขึ้นกี่เมตรเนี่ย โอ้ก้อนแรกนี่อย่างยาวเลยครับผม ประมาณเมตรกว่าได้นี่ เมตร 20เมตร 3
เว้งเอาเว้งหรือเว้ง แล้วบอกเป็นเว้ง ดูตรงนี้ไง
ไม่บางทีก้อนมันก้อนแรกมันเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อมัน
ต้องก้อนที่สองก้อนที่สามดูก่อน
เจียนจบ
โอ้มัดแน่นดี เป็นครั้งแรกครับผม เดี๋ยวตั้งฟางหน่อย ถือว่าสมบูรณ์แบบครับกับการทดลองครั้งแรกครับ นิ่มนวลครับผม มาดูฟางก้อนที่สาม เฮ้ยอันนี้ก็สั้นจัง <laughs> น่าจะขนาดนี้แหละพอดี โอ้แจ๋วแจ๋ว 650,000ครับ ใครสนใจมาดูได้ครับ คล่องมากครับผม ใช้ได้เลยทีเดียว ฝีมือ คนบุรีรัมย์ ไวอยู่ครับผมวิ่งไวอยู่ ช่วงล่างแทรกเตอร์ผ่าครับผม <laughs> โอ้ยเยียบ แหม วางออกมาได้สวยมากครับ ลูกค้าสามารถ ทอยฟางได้ครับผมหรือจะปล่อยฟางทิ้งได้ครับ ราคาก็ตามอัตราการให้บริการ ถ้าอัดฟางทิ้งแบบนี้ก็ก้อนละ15 บาท ถ้ามีการทอยฟางไว้ ที่ถนนก็ก้อนละประมาณก้อนละ20 บาทครับ เอาถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ใครสนใจคันนี้ก็ ขายอยู่ที่ 650,000ครับผมตั้งราคาไว้นะครับ โทรมา 0808432910 ครับ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ ดูแลนะครับผม โอ้คล่องมากครับผมเหมาะมากครับ ลุยนาลมลม นาเปียกน้ำรถแทรกเตอร์ลากลงไม่ได้ครับ ล้อแท็ก จัดไปนะครับผมนะ เอาคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย